หนึ่งสิ่งนะคะที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขขึ้นเลยทันทีนะคะ ก็คือการเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ หลายคนนะคะ เวลาที่เล่นโซเชียลมีเดียนะ ไปส่อง Facebook เพื่อนนะคะ ไปดู IG ดู TikTok เพื่อน เราจะเห็นว่าเฮ้ยแบบทุกคนแบบใช้ชีวิตดีมากเลย ได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะ มีนู่นมีนี่มีบ้านมีรถ มีกระเป๋าแบรนด์เนม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณดูแล้วชีวิตคุณมันแบบรู้สึกแย่ลงอะ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเอาตัวคุณไปเปรียบเทียบกับเขา คุณไม่ได้มอง หรือว่า appreciate หรือว่าขอบคุณนะคะในสิ่งที่คุณมี คุณมองแต่สิ่งที่คุณขาด เมื่อไรก็ตามที่คุณไปโฟกัส แต่สิ่งที่คุณขาดแน่นอนชีวิตคุณไม่มีความสุขค่ะ เพราะชีวิตคุณคือขาดตลอดเวลา ฉันขาดสิ่งของ ฉันขาดเงินทอง ฉันขาดชื่อเสียง ฉันขาดนู่นขาดนี่ ซึ่งมันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่เติมเต็มและมันไม่มีความสุขค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณโฟกัสกับสิ่งดีๆ ที่คุณมีค่ะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่คุณมีบ้าน ขอบคุณที่คุณมีเสื้อผ้าใส่ ขอบคุณทุกอย่างนะคะ มันจะช่วยให้คุณนะคะมีความสุขกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะก็คือเป็นสิ่งที่ครูแนะนำแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเขียนคำขอบคุณมาโดยตลอดนะครูพูดมาหลายคลิปมากว่าให้เราเขียนขอบคุณค่ะ แล้วมันจะช่วยให้เรานะคะมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง 2 นาทีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ